สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาสเตอร์สมนึกจะพาเด็กๆไปอบอุ่นร่างกาย หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการ warm up นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีท่าอะไรกันบ้างเชิญเลยครับเริ่มกันเลยนะครับ ท่าที่หนึ่งท่าหมุนคอ ท่าเตรียมมือจับสะเอวไว้ แยกเท้าเล็กน้อย เราหมุนคอไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ5ครั้ง เริ่ม 1 2 3 4 5 แล้วก็หมุนไปทางด้านขวาอีก 5 ครั้ง เริ่ม 1 2 3 4 5 ไปท่าที่2นะครับ การบริหารหัวไหล่นะครับเอามือจับหัวไหล่ไว้ แล้วหมุนไปข้างหน้าเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนกลับไปข้างหลังอีก10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรามาท่าที่3นะครับ บริหารสะเอว ยืนแยกเท้าเล็กน้อย มือจับสะเอวไว้ ยกมือซ้ายขึ้น เอียงไปด้านขวานับ 1 ยกมือขวาขึ้นไปเอียงไปด้านซ้ายนับ2นะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ10 ครั้ง เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปท่าที่4เรียกว่าท่าสควอตนะครับท่าเตรียมยืนแยกเท้าเล็กน้อยเหยียดไปมือไปข้างหน้า นั่งตัวย่อตัวลงหลังไม่งอนะครับ หลังตรงแล้วยืดขึ้นนับ 1 2เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่ม10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปท่าที่5นะครับ เรียกว่าท่า side lunge ท่าเตรียมยืนแยกเท้ากว้างๆไปทางด้านซ้ายเอียงไปด้านซ้ายมือเหยียดไว้ข้างหน้า ย่อตัวลงขาหลังตึงนะครับ นับ 1นับ 2 ครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ10ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ทีนี้เรามาเปลี่ยนไปทางด้านขวาบ้างครับ เตรียม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ต่อไปท่าที่ 6 ท่า walking high knee ท่าเตรียมยืนตรง จังหวะที่ 1 ยกเข่าซ้ายขึ้นสลับกับมือข้างขวา นับ หนึ่ง สอง ทีนี้เรามาทำพร้อม ๆ กันนะครับ10ครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ต่อไปท่าที่ 7 นะครับ คือท่า shake your hands and shake your feet เดี๋ยวเรามาทำพร้อม ๆ กันเลยนะครับ 10 ครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ไปแล้วนะครับ7ท่าสำหรับในการออกกำลังกายนะครับ มาสเตอร์คิดว่าเด็กๆคงทำได้นะครับ เพราะมันไม่ยากเลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ เวลาเด็กๆออกข้างนอก เด็กๆต้องสวมแมสด้วยนะครับ เพื่อป้องกันโควิด เด็กๆดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็หมั่นออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายเด็กๆแข็งแรงนะครับ วันนี้มาสเตอร์ก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย